ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนครูหนิง สัปดาห์ที่ สิบเจ็ด หน่วยการเรียนรู้เรื่องอาชีพในฝัน ประกอบไปด้วย ชื่อของอาชีพต่างๆ หน้าที่และการแต่งกาย สถานที่ใช้ปฏิบัติงาน เครื่องมือที่ใช้ในการทำงาน และความรู้สึกดีๆที่มีต่ออาชีพต่างๆอาชีพมีความสำคัญที่แตกต่างกันออกไป และจะมีอุปกรณ์ในการใช้งานที่ไม่เหมือนกัน รวมถึงการแต่งกายและสถานที่ทำงานอีกด้วย วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงานมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยนะคะ คุณหมอและคุณพยาบาลมีอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ย เด็กๆไปชมกันเลยค่ะ ลำดับถัดไปเป็นอุปกรณ์ที่คุณครูจะต้องใช้นะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูของคุณตำรวจกันบ้าง แล้วของพี่ทหารล่ะคะ มีอะไรบ้างนะ นี่ก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการปฏิบัติงานนะคะ ดูซิสำหรับจิตรกรล่ะคะ จิตรกรจะใช้อุปกรณ์ใดนะ เด็กๆคิดไว้บ้างไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ จะต้องมีสีกับพู่กันอย่างแน่นอน แล้วหน้าที่ต่อไปล่ะคะ อาชีพต่อไปล่ะ เป็นอะไรเอ่ย อ้อ ช่างตัดผมนี่เอง โอ้โห อุปกรณ์เยอะแยะมากมายจังเลย บุรุษไปรษณีย์ล่ะคะ ว้าว เป็นสีแดงกันเลยนะ มีรถกับมีกระเป๋าด้วยนะคะ แล้วชาวประมงล่ะคะ โอ้โห อุปกรณ์ในการหาปลาเยอะแยะไปหมดเลย นักร้องล่ะคะ แน่นอนการใช้เสียงจะต้องมีไมค์และลำโพงด้วย ต่อไปเราไปดูอาชีพต่อไปกันเลยค่ะ ใครนะ อุปกรณ์นี้แน่นอนต้องเป็นของพ่อครัวอย่างแน่นอน ลำดับต่อไป อะไรนะ ชาวสวนต้องมีอุปกรณ์เช่นนี้ จอบและก็กรรไกรตัดกิ่งค่ะ ต่อไปค่ะไปดูแอร์โฮสเตสค่ะ นี่อุปกรณ์ของแอร์โฮสเตสนะคะ แล้วอุปกรณ์ของชาวนาล่ะคะ ว้าว มีรถไถนาคันใหญ่เลย แล้วก็มีเคียวเกี่ยวข้าวด้วย สำหรับวิศวกรล่ะคะ มีอุปกรณ์ใดบ้างเอ่ย แน่นอน มีหมวก มีอุปกรณ์ พ่อค้าแม่ค้าล่ะคะ จะต้องมีร่มด้วยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ แดดจะร้อน นักกีฬาล่ะคะ โอ้โห นักกีฬานี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพนะคะ มีอุปกรณ์มากมายเลย ต่อไปล่ะ ช่างในการซ่อมต่างๆ ก็จะมีอุปกรณ์เยอะแยะเช่นกันค่ะ ช่างถ่ายภาพล่ะคะ แน่นอนต้องมีกล้องถ่ายรูปนั่นเอง ต่อไปล่ะคะ นักบินก็ต้องมีเครื่องบินนะคะ อุปกรณ์อื่นๆ เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงานของอาชีพต่างๆนะคะ เมื่อเด็กๆได้รู้จักอุปกรณ์ของอาชีพต่างๆแล้ว เด็กๆมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างคะ อุปกรณ์ต่างๆ อาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เด็กๆไม่เคยเห็นก็ได้นะคะ ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ อุปกรณ์เช่นนี้เหรอ ที่แต่ละอาชีพเขาใช้กัน เด็กๆทราบอย่างนี้แล้ว ทำให้เด็กๆเริ่มอยากจะมีความสนใจทำอาชีพอะไรกันบ้างคะ บัญชีคำพื้นฐาน สัปดาห์ที่สิบเจ็ด นม ผักบุ้ง ตู้ พระเจ้าอยู่หัว ผม ดี สอน หญ้า ห้อง วิ่ง แปรง ไหว้ โรงพยาบาล ทหาร ลิง เด็ก ชมพู่ น้า โต๊ะ ช้าง พา
ฝึกอ่านคำพื้นฐาน นม อ่านว่า นอโอะมอนม วิ่ง อ่านว่า วออิงอวิง วิงเอกวิ่ง แปลง อ่านว่า ปอลอแองอแปลง ลิง อ่านว่า ลออิงอลิง เด็ก อ่านว่า ดอเอะกอเด็ก
ใบงานสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด หน่วยการเรียนรู้อาชีพในฝัน ให้เด็กๆเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังให้ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนเขียนเลข หนึ่งถึงแปด ลงในวงกลมให้ถูกต้อง อ้าว เรามาเริ่มกันเลย อ่า ภาพอะไรเป็นภาพที่หนึ่งเอ่ย อ้าว เด็กกำลังตื่นนอน ต้องเป็นภาพที่หนึ่งแน่เลย เขียนลงไปเลยดีกว่าภาพมันค่อนข้างจะละเอียดสักนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูทำไปพร้อมกับลูกๆเลยนะ อ่า ภาพที่หนึ่งตื่นนอน เราตื่นนอนมาแล้วเราต้องทำอะไรลูก ตื่นนอนเสร็จแล้วก็ต้องอาบน้ำ เป็นภาพที่สองนะคะลูก ภาพที่สองเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องแต่งตัว อ้าว แต่หนูมาดูซิว่าการแต่งตัว โอ้ย ทำไมมันมีหลายขั้นตอนจังเลย อ้าว สองแต่งตัว อ่า สองอาบน้ำเสร็จแล้วนะ แล้วเราจะไปแต่งตัวกัน เราลองดูภาพซิ ว่าเขาใส่ เอ่อเสื้อผ้าชิ้นไหนก่อนกันแน่ อ่า เราลองดูให้ดี ชิ้นนี้ก่อนไหม อ่า พอนี้เขาใส่ เอ่อ เสื้อ เสื้อทับในเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย อันนี้ใส่เสร็จแล้ว แสดงว่า แสดงว่าเขาใส่กระโปรงก่อน เพราะว่าตรงเนี้ยยังไม่ได้มีเสื้อนักเรียนถูกป่ะ อ่า แล้วเขาใส่กระโปรงก่อน อ่า ถ้าใส่กระโปรงก่อนตอนนี้ก็ต้องเป็นเลขสาม อ่า พอเขาใส่กระโปรงเสร็จแล้ว ก็ต้องไปใส่เสื้อ อ่า ใส่เสื้อเป็นเลขสี่ อ่า ใส่เสื้อเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็มาใส่ถุงเท้าเป็นเลขห้า อ่า เสร็จแล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วก็ต้องหวีผมด้วยไม่งั้นผมเผ้ารุงรังหมดเลย อ่า ก็เป็นเลขหก อ่า หวีผมเสร็จแล้วก็ไปทานข้าวเลยค่ะ เป็นเลขเจ็ด ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็เดินไปโรงเรียนเป็นเลขแปดนะคะ อ้าว หน้าที่สองนะคะลูก หน้าที่สองเนี่ย ให้นักเรียนกากบาททับภาพส่วนที่หายไป อ้าว กากบาททับภาพส่วนที่หายไป แล้วคุณครูพี่หนิงขอเพิ่มเติมอย่างนี้นะคะ เมื่อเด็กๆกากบาทแล้วเนี่ยว่าตรงไหนส่วนไหนหายไปเนี่ย เอาให้ให้เด็กๆสังเกตว่าส่วนไหนหายไป แล้วเราก็มาวาดภาพเพิ่มเติมกันดีกว่าเนาะ อ้าว มาดูหลังคาสิ หลังคาเนี่ยยังไม่ครบเลย ยังองค์ประกอบยังไม่ครบหายไป อ้าวน้อง อ่า น้องลากเส้นเลยเหมือนคุณครูนะ ตรงนี้ด้วย อ่าเสร็จแล้วก็มาทำประตูด้วยลูกเพราะว่าประตูเนี่ยหายไป ไม่มีประตูเลยบ้านนี้ อ้าวเพิ่มประตูไปด้วยปั๊บ ปั๊บอ่าเพิ่มประตูแล้วเพิ่มหลังคาแล้วมาดูโต๊ะสิโต๊ะมีขาครบหรือเปล่าขาไม่ครบนี่นะ เรามาวาดขาโต๊ะเพิ่มไปเลยค่ะเอาละ ดูจักรยานสิคะลูกถ้าล้อไม่มีอย่างนี้นะโอ้โหปั่นไปไหนได้ยังไงเนี่ยมันปั่นไม่ได้เราต้องมาใส่ล้อเลย ว้าบ แหมมันจะปั่นได้ยังไงใช่ไหมคะไม่มีล้อนะลูกอ่าเพิ่มเติมล้อให้ด้วยเขาเรียกว่าเป็นการต่อเติมภาพให้สมบูรณ์ อ่า อ่าเมื่อนักเรียนสังเกตแล้วว่าตรงไหนหายไปบ้างให้เด็กๆต่อเติมภาพให้สมบูรณ์นะคะมันจะมีหลังคาประตูขาโต๊ะแล้วก็ ล้อรถนะคะโอเคสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ